คุณผู้ชมคะวันนี้ไปติดตามชมบทบาทและภารกิจของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือกันต่อนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว งานด้านการดูแลผู้ติดยาเสพติดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญของศูนย์นี้ค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
การบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดในภาคเหนือ เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ที่พยายามผลักดันกลุ่มคนเหล่านี้กลับคืนสู่สังคม โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น เช่นโรงพยาบาลในท้องที่ ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน วัด หรือแม้แต่โรงเรียน บูรณาการความร่วมมือสำรวจและติดตามผู้ที่มีความเสี่ยง ได้เข้ารับการฟื้นฟู ซึ่งบทบาทของชุดปฏิบัติการของศอ.ปสชน.ที่มีอำนาจในการใช้กฎหมาย จะคอยสนับสนุนข้อมูล รวมถึงกำลังพลร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้
ได้รับมอบหมายนะครับในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดนะครับ ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดนะครับ ที่สำคัญก็เป็นการหาข้อมูลด้านการข่าวของ ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ค้านะครับภายในพื้นที่ ภารกิจของเราเป็นภารกิจ ในการใช้กระบวนการทางกฎหมาย โดยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ หรือเข้าติดตามพฤติกรรมของกลุ่มแหล่งมั่วสุมต่างๆในพื้นที่นะครับ ถ้าเจอก็จะ ใช้กระบวนการทางกฎหมายนะครับนำ ผู้เสพนะครับ เหล่านี้เข้าสู่กระบวนการ
โครงการช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม สาขาอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งผลสัมฤทธิ์ที่ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้เข้ามาสนับสนุน เนื่องจากบทบาทของศูนย์นั้น มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ที่รวมไปถึงชุมชนที่เป็นแหล่งของยาเสพติดรวมถึงข้อมูลการใช้สารตั้งต้นแทนสารเสพติดโดยตรง ซึ่งศอ.ปสชน.ก็จะทำหน้าที่คัดกรองผู้เสพ และจะปรับเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ป่วย โดยจะมีทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลชัยปราการ รับผู้ป่วยเข้ามาอยู่ในความดูแล เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ทั้งการสร้างความเข้าใจ และการรับรู้ที่ถูกต้องของโทษยาเสพติด รวมถึงการรักษาทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ผู้ป่วยหันหลังให้กับยาเสพติด และกลับไปเป็นคนที่สังคมยอมรับต่อไป
ที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่อาการค่อนข้างคงที่ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรแต่ว่าภายในการดำเนินการ15วันเนื่องจากว่าเป็น15วันที่เริ่มต้นหลายๆคนอาจจะใช้สารเสพติดมาแล้วก็อาจจะมีอาการอยู่บ้างอาการถอนยาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประเมินรวมถึงระบบการส่งต่อหากว่ามีอาการผิดปกติทางโรงพยาบาลก็จะสแตนบายรอรับ ดูแล แต่ที่ผ่านมาก็โชคดีเราก็คัดกรองได้ค่อนข้างดีก็ยังไม่ได้เจอ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เข้ามาบำบัดเนี่ยก็สามารถจะทำกิจกรรมได้เต็มที่นะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการ ละลายพฤติกรรม กิจกรรมสันทนาการนะครับ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่สำคัญคือทักษะการใช้ชีวิต ออกไปจากค่าย อันนี้คือเรื่องสำคัญละเพราะเราไม่ได้ไปติดตามเขาใกล้ชิดได้ทุกฝีเท้าเหมือนตอนที่อยู่ในค่าย เขาจะกลับไปยังไงให้เขาสามารถที่จะทำงานทำอาชีพได้และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ
เมื่อถามถึงผู้นำชุมชนที่ได้ช่วยเป็นหูเป็นตาและคัดกรองผู้ติดยาเสพติดได้เข้าร่วมก็ยอมรับว่าโครงการดังกล่าวที่ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมดำเนินการกับฝ่ายปกครองและส่วนราชการทำให้ผู้ติดยาเสพติดได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นขณะที่ตัวผู้เข้าอบรมเองก็มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่บนอาชีพที่เขาเลือก
ตอนนี้ก็